ไหน
หืม
บวชที่ไหน
จะอ๋อจะไปปรับไฟไง เฮ้ยมีเครื่องไฟเหรอมีเครื่องไฟช่วยเหรอ
ไม่ใช่บวชเมื่อไหร่บวชที่ไหน แล้วบวชที่บ้านหรือบวชที่วัด
อ๋อแล้วแต่มึงจะไปช้อนประกัดกันก็เอา เด็กมันซนไง
เฮ้ย เดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึง
เออ
ก่อนนะ
เออ จะไปกะไปนานๆนะ
เออไอ้หนู กลับมาถึงเมืองเนี่ย ไปไหว้ศาลหลักเมืองไว้อย่างลูก
ยังเลยพระเจ้าข้าก็ยุ่งๆกับเรื่องน้องอยู่
โอ้โหแสดงว่าเกิดอาถรรพ์อะไรสักอย่างแล้วล่ะ
ใช่เหรอ
จะชวนไปดีไหมเนี่ย15 ค่ำเดือน 11กูบวชแล้วไปนะ บอกผิดงานไว้ก่อนมันจะได้ไม่ไปงานเรา โอ้โห แม่เจ้าโวย ไม่ได้บวชก็มั้ง เจอบวชกลางคืนบวชกลางวันนี่เขาอีกแล้วไปนั่งให้ไกลๆส้นตีนเลยนะ เจอหน้าครั้งแรก
ใคร
เฮ้ย
ว่าจะไปหาแกที่บ้านพอดีเลย
เฮ้ย
ลงมา
เดือน8ขึ้น8 ค่ำฉันบวชและแกไปนะ
เดี๋ยวพ่อ ไม่รู้จัก
เฮ้ย
รู้จักหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ไม่รู้ลูก
ไหนมัน
ไอ้ลืม
นี่แล้วพาเพื่อนไปด้วยพาเพื่อนไป
ฮะ อะไร
มา
อะไร
แม่จะโว้ย มีผัวสองคนเลยไงเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เวร
ไอ้ลืม
มั่วไปหมดแล้ว
แม่ฉัน
ฮะ
แม่ฉัน
อ๋อมากินกาแฟกัน จะถ่ายรูปให้ไหมถ่าย
เสด็จพ่อ
มั่วแล้ว
รูปให้
นี่
พวกเราเนี่ยอันนี้ลูกอันนี้พ่ออันนี้แม่พวกเราสามคนเนี่ยเป็นเจ้า
พูดเป็นเล่น
เออ
จะไปลำกองยาวไว้ด้วยอ่ะ
เออ
ปีให้ไป
ใครวะเนี่ย
เป็น
เฮ้ย
ลำปี
เจ้า
กับพี่มัน
ก็ลำปี
รู้
แปดขึ้นแปด
พูดจาไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ยฮะ
ทำไมอ่ะ
มึงไปขึ้นอะไรมึงไม่รู้เรื่องลงมา
กูบอกงานเขา
ไม่ต้องบอกเดี๋ยวกูบอกให้ลงมา
อย่าให้ผิดวันนะ
ไม่รู้เรื่องอะไรมึงอะ
เดี๋ยวเป็นใครกันมาจากไหนเนี่ยมาถึงมาพูดจาไม่รู้เรื่องเลยคุยไม่รู้เรื่อง
ถวายบังคมพระยาค่ะหม่อมฉันเนี่ยจะมาขันหาจับผีเสื้อทองด้วยพระยาค่ะ
มาอะไรนะ
ขันอาสา
อาสาจับผีเสื้อ
ใช่พระยาค่ะ
มีฝีมือว่างั้น
มี
ชื่ออะไร
อะไร
ถามชื่อว่าชื่ออะไร
ก็อะไรพระยาค่ะ
ชื่ออะไร
เอ้า ก็อะไรพระยาค่ะ
เอาเนี่ย
โมโหอะไรวะน่ะ
ไอ้ฟังไม่รู้เรื่องไง เขาถามว่ามึงมันจะไปงานกูยังไง
ใช่หรือ
นี่อะไรใต้มึงนั่งลงเถอะ
ไม่ใช่แล้ว เวนเอ้ย
คือเก้าหม่อมฉันเนี่ยมีชื่อว่านายอะไรพระยาค่ะ
อ๋อ
โอ้โหชื่อตั้งเยอะแยะ
ไปรถไฟ
มึงนั่งเฉยๆดิ
ชื่ออะไร
พระยาค่ะ
และไอ้นั่นน่ะ
เพื่อนกัน
ขอคุย
ไอ้ลืม เจ้าเรียก
เจ้าเรียกก็ทิ้งไพ่เถอะ
มันเขี้ยวไปมึงอะ
นี่
เอาไว้บักงง
ชื่ออะไร
ฮะ
ชื่ออะไร
ได้
เอ้าคุยรู้เรื่องพระเจ้าค่ะ ก็ตอบได้
พี่จะพาไปลงใต้ไปเที่ยวทะเลเรือลงเลดูปะการังพี่จะพาไป
ยังไม่ตกหมึกเลย จะเถพ่อคุยมาที่นะ
ไอ้หนู
ไอ้นี่นี่ไปแล้ว
ลูกเราเนี่ยเขาถามง่ายๆถามว่าเจ้าอะชื่ออะไร
ได้
ก็ตอบมาสิชื่ออะไร
โดนัทมียังรู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ
ยังมีลูก
ไม่มีใครจะมามีละมา อาสิมาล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 า
เฮ้ย กูหมั่นเขี้ยวจริงเลย มึงอะไรของมึงเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ได้ให้ร้องเพลงถามว่าชื่ออะไร ชื่อ
ชอบก็ไม่บอก
เอ้ยก็อยากรู้เฉย
โอมาเถิดนะ
อ้าวเอา
ก็ไรแม่มา
โอ้เพลงใหม่ป่ะ
โอมาเถิดนะก็ไรแม่มาเร็วๆอย่าช้า
เฮ้ยอภิบาล อภิบาล
อ้าว
เลยนะแม่นานวลใหญ่คนไหนก็นึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวๆตั้งวงนะเอาไว้ตรงนะจะให้เอกชัยลาไปเหลืออย่างไรล่ะพี่มาหลายคนกับนักดนตรีเพื่อนบ้านน้องสาวอย่านึกรำคาญ
อภิมันโอ้ อภิมัน ยังอีก โอ้โห
เต้นเหมือนลำเพลินเลย
ไปเลยถ่ายใจ น้องสาวจะดูมาให้พี่ด้วยเนี่ยปล่อยให้หมามันกัด
นี่
ขาของพี่ได้ของพี่ได้อีเขียวของแองโทอีแดงกอรี่พี่เลยเอามาแย่
อภิมัน
ว้า
เฮ้ย
ตามมามันไป
เป็นท่าช็อตเลย
มามันไป
เออ
มึงนี่ยังไงเนี่ยบ้าคนนี้ไม่พอชวนอีตาคนนี้บ้าไปด้วยดิ
เออ
อะไรของมึงเนี่ย
ไอเวนเอ้ยตกแล้ว
สงสัยผีผลัก
ยังไงวะพูดไม่รู้เรื่องเลยใครเนี่ยมันเป็นใคร
คือไอเนี่ยหูมันตึงไม่ยังไงต้องใช้เครื่องช่วย
ปะโถแล้วไม่บอกเราเสด็จพ่อหูยตึง
ปาบาไม่ถาม
อ๋อ
นี่คืออะไรอุปกรณ์
ใช่
ช่วย
อ๋อเครื่องช่วยขยายเสียง
ไป
ไป
มานี่ นี่
นี่
นี่มาส่องกบไง นี่ อันนี้
เกี่ยว
เออ แหน่ภาษาอังกฤษเก่งด้วย
ดูเป็นไงลูก
โอ้โห ตันตึกเลย
มีแกงปลาบึก
เฮ้ย
ทำเลี้ยงด้วย
ไปกินไม่ใช่
อย่าละหู
โอ้โห หูตึงไงเราอ่ะ
จ้า
เออก็ไม่บอกเมื่อสักครู่ถามว่าชื่ออะไร
ลืม
จะบ้าละชื่ออะลืมกันนึกสิ
เออ
นึกแล้ว
ลืมจริงๆ
ไม่ได้ชื่อพ่อแม่ตั้งให้นึกสิว่าชื่ออะไรนึก
เอ๊ะก็บอกว่าลืมลืมเลย แล้วเจ้าอยู่คนนี้ยังไงทหารจับเจ้าประหารชีวิตดิ
เอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย
มึงนี่ไอ้นี่มันชื่อว่านายลืมปะยะค่ะ
ชื่อในลืม
ใช่ปะยะค่ะ
จะมาจับผีเสื้อ
ใช่เสือต้องเขายืมวัด
เฮ้ย อย่าล่าหู
จะมาจับผีเสื้อเหรอ
ใช่พระเจ้าค่ะ
มีฝีมือว่างั้น
มี
งั้นรอก่อน ปวดหัวเลยสองคนนี้เอ้ยไป เสด็จพ่อแล้วมีเด็กมาด้วยน่ะ
โอ้โหเด็กโอ้โหแล้วสงสัยจะนอนน้อยอะเด็กคนเนี้ย
ไม่ได้นอนสิน่าจะเช้าอ่ะ
นั่น ใครมาด้วยนะพี่ชายเหรอ
ใช่พระเจ้าค่ะ
หลับแล้วนะ
ชื่ออะไรลูกชื่ออะไร
หนูชื่อแสงเดือนพี่ชายของผมฉันชื่อแสงดาวพระเจ้าค่ะ
เหรอ แล้วพี่หลับปลุกสิลูกปลุก
อ้าว ดึกเดือนไม่นอนมาลิเกหลับเดี๋ยวก็หาค่าตัวซะเลย
เออ
หนูชื่อแสงดาวคุณเจ้าค่ะ
เออโดนแน่ๆแสงเดือนแสงดาว โอ้โหนี่ห่างกันกี่ปีเนี่ยลูก
เจ้าค่ะ 2 ปี
2 ปีแต่20 รอบ
ใช่2 ปี2 ปี
มาจับผีเสื้อเหรอ ฮะ
พระเจ้าค่ะ
ใช่
หนูจะจับได้เหรอลูกผีเสื้อนี่มันเป็นผีเสื้ออาถรรพ์นะหนูจะจับได้ยังไง
คนแสงเดือนแสงดาวลูกคนไหน
หนูแสงดาว
หนูแสงเดือน
เอ้ยไอ้หนูงานกูไม่เลื่อนนะ
เฮ้ย
นี่หูดีซะด้วย
มึงนั่งเฉยๆหานี่ถือ
หนูมีอะไรมาจับผีเสื้อ
หนูมีน้ำเต้าวิเศษ
มาทำอะไรได้ลูก
มันสามารถดูดอะไรเข้ามาในนี้ก็ได้พระเจ้าค่ะ
ดูดอะไรเข้าวันนี้ก็ได้ ไหนลองดูดผู้หญิงกลับไปให้ป้าสักคนสิลูก ดูสิตรงไหนดูดได้
นี่เป็นความในใจของลูกนะ
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้อะ
เดี๋ยวแม่ตี
ไอ้ในปากขยับปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
ไอ้หนู หนู หนูมีน้ำเต้า น้ำเต้าดูดได้เหรอลูก
ได้
ทำไม
พระเจ้าค่ะ
ทำไมคนนี้ไม่มีน้ำเต้ายังดูดได้เลย
เฮ้ย ดูดอะไร
หลอดหลอด
ก็ดูดน้ำ
ดึงดูดดึงดูด
โอ้โหลิเกทีวี
โอ้ยเห็นล่องตูด
งั้นหนูจะไปจับผีเสื้อกี่วัน
7 วันพระเจ้าค่ะ
หนูไป6 วัน
ไปกี่วัน
5 วันพะยะค่ะ
ไอ้นู่นล่ะ
เจ้าเรียก
ฮะ
เจ้าเรียก
ทิ้งไปเด็ก
เอ้ยสองรอบแล้ว
ไปเอาไป
จะไปจับผีเสื้อกี่วัน
ได้
เอ้า
ก็ตอบสิว่าได้
สาวบางโพนี่โก้จริงๆ
อ้าว
สาวบางโพนี่โก้จริง
โอ้โห
ที่ว่าจะบอกแม่เอ้ย
เอาพี่มันไป
ไม่น่าเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตี
สาวบางโพสาวบางโพนี่โก้จริงสาวบางโพนี่โก้จริงสาวบางโพนี่โก้จริง
เอาพี่มันมีตีด้วย
มาถูกคนเลย
สาวบางโพนี่โก้จริงสาวบางโพนี่โก้จริงเฮ้ยสาวบางโพนี่โก้จริงสาวบางโพนี่โก้จริง
เอาพี่มัน เอาพี่มันมาแล้ว เอาพี่มัน โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหมึงนี่ เป็นไง
จำไว้นะ
เป็นไง
วันใดถ้าเป็นวันแต่งงานของเธอ วันนั้น จะต้องมีคนตาย
ไอ้อาตูนตะวัน
เอ้ย โอ้โห
เฮียจริงๆ อ๋อ จะเอาการ์ดเหรอจ๊ะ
เฮ้ย เขาบอกอสูรสวาท
สุดเขาไม่ได้ให้มึงร้องเพลง
ไอ้ไปอันนู้น
ก็มึงจะเอาไปไหมล่ะ เขาไม่ได้ให้มึงร้องเพลงเขาถามว่าจะไปจับผีเสื้อกี่วัน
อ๋อ มึงไปกี่วันล่ะ
5
ก็มันฉันไปสี่
สาวไว้ด้วยค่ะ
สองพระเจ้าค่ะ
สอง
1พะยะค่ะกูไป1วันแล้วมึงจะไปกี่วัน
บอกฉันครึ่งวัน
โอ้โหมีครึ่งวันด้วย เอาไงอ่ะฝั่งเนี้ย
ไปกี่นาทีลูก
ไปเท่าไหร่
หนูไปเดี๋ยวนี้
เออ
ไปเดี๋ยวนี้
โอ้ยเด็กเวรตัวแค่นี้คิดจะเที่ยวกะหรี่กัน
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไปลูกไปรีบไปรีบกลับนะ
ครับ
รอฟังข่าวดี เสด็จพ่อ
ว่าไงลูก
ก็บอกมีเรื่องจะกราบทูล ก็บอกฉันมีหญิงที่หมายปองแล้ว อยากจะให้อภิมันไปรับมาแต่ผมก็รอดูฟังข่าวนี้ได้เลยนะผู้ชมค่ะ
ได้ลูกถ้าอย่างนั้นพ่อฝากด้วย
อภิมันฟังให้ดีนะ ไปตามหาผู้หญิงที่ชื่อวาสนา มีปานแดงที่แก้มข้างซ้ายและที่สำคัญ เขามีแหวนต้นตระกูลของเราติดตัวเขาอยู่ด้วยรีบไปรับแล้วกลับมาในเมืองหลวง
นาฬิกา วาสนา ปานแดงที่แก้มข้างซ้าย มันต้องใช่อีวาสนาที่บ้านเราอย่างแน่นอนถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วก็อย่าหวังเลยที่จะได้เจอมัน